เอาหลายคำถามนะมีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนละครึ่งทำความเข้าใจทีละเรื่องนะ หนึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าสามร้อยบวกกับอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาจะให้ยังไง ตุลาคมคุณยังคงได้สามร้อยอยู่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังดีๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ฟังดีๆทุกคนฟังดีๆผมอธิบายช้าๆแล้วนะ ตุลาคมทุกคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้วงเงินสามร้อยบาทเหมือนเดิม คำถามคืออ้าวแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไปอยู่ตรงไหน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไปอยู่ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม อธิบายแบบนี้ พฤศจิกายนวงเงินเดิมสามร้อย แล้วก็จะบวกกับตัวเลขเป็นวงเงินเหมือนกัน ส่วนธันวาคมก็คือสามร้อยบวกกับตัวเลขซึ่งเป็นวงเงินซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันจะมาก้อนเดียวเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือจะแบ่งซอยเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเขาพิจารณาก่อน แต่ไม่ได้ได้เป็นเงินสดเข้าใจผมใช่ไหมได้เป็นวงเงินที่เอาไปซื้อของในร้านธงฟ้าจบนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องสมัครถ้าคุณยังได้สิทธิ์สามร้อยบาททุกวันนี้คุณก็รอรับสามร้อยบวกกับอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่รัฐบาลเติมให้ โอเคไหมส่วน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไปแบ่งยังไงสำหรับการใช้ในพฤศจิกายนและธันวาคมรอก่อน เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเขาแถลง จบนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปคนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง คนที่ได้คนละครึ่งเฟสที่ห้าเฟสลุงตู่เฟสที่ห้าซึ่งก็ลืมไปแล้วว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ คนนี้คนที่ได้คนละครึ่งเฟสที่ห้าก็คือเฟสล่าสุดเนี้ย คุณรอแค่ยืนยันสิทธิ์ของคุณหรือยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังซึ่งวันเวลาในการยืนยันตัวตนยังไม่ได้ระบุรอเข้าประชุมก่อนโอเคจบนะ ส่วน คนละครึ่งสำหรับคนใหม่ที่ต้อง ลงทะเบียนในแอปเป๋าตังเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากระทรวงการคลังจะประชุมว่าจะให้ลงทะเบียนวันไหนอะไรยังไงรอติดตามสำหรับคนที่ลงทะเบียนว่าจะเป็นวันไหน ในเดือนตุลาคมนี้แหละแล้ววงเงินที่ได้ก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิมคนทั่วไปได้ สองพัน คนที่เสียภาษีคือ สองพันสี่ร้อย บาทเอาไว้ใช้ประมาณเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม โอเคเนอะ จบนะ วันนี้ข้อมูลณวันที่สามสิบกันยายนนะครับเพราะ เดี๋ยวมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเวลาแชร์ช่วยแชร์ดูดูวันที่ด้วยไม่ใช่เอาของเก่ามาแชร์จนทำให้เกิดความสับสนกันและที่สำคัญกราบงามๆไหว้งามๆครับ ติดตามช่องจริงครับไม่ใช่ไปดูช่องปลอมที่มันเอาไปตัดต่อกัน เอาช่องจริง ติดตามช่องจริง เอาหลายคนไม่รู้อีกช่องจริงช่องไหน โอ้เหนื่อย <laughs> แต่ที่สำคัญนี่ครับ ไม่เคยทำสิ่งนี้ ตอนนี้ระบาดมาก ไม่เคยทำเงินกู้ ไม่เคยเล่นลุงนัน ไม่เคยชวนลงทุน ไม่เคยอะไรที่เป็นธุรกิจสีเทาทั้งสิ้น ถ้าใครเห็นคือ ปลอม โอเคนะครับ